วัสดีครับผม ก็บริการนำเข้าเครื่องจักรจากสิงคโปร์มาไทยสำหรับผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็น SME startup หรือผู้ประกอบการรายย่อยอื่น ๆ หรือรายใหญ่ก็ได้นะครับ หากต้องการนำเข้าเครื่องจักรที่ใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ของคุณ ทางเราก็มีบริการนำเข้าเครื่องจักรจากสิงคโปร์มาไทย ท่านก็สามารถติดต่อซัพพลายเออร์โรงงานที่ท่านสนใจได้เลย เพราะว่าเครื่องจักรของสิงคโปร์เป็น ของยุโรปตะวันตกระดับโลกที่เขามากระจายสินค้าในสิงคโปร์ซึ่งมี ความทันสมัยและความแข็งแรงมากกว่าจีนแน่นอนครับผม คุณภาพแบบสากลมีความหลากหลายของสินค้า มีการจัดส่งที่รวดเร็วเพราะสิงคโปร์อยู่ใกล้ไทยครับผม ก็เครื่องจักรที่แนะนำทั่วไปก็นำเข้าก็เป็นพวกเครื่องกลึง เครื่องจักร ซี เอ็น ซี ที่ต้องควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์อันนี้สิงคโปร์เขามีคุณภาพมาก เครื่องจักรแปรรูปอาหารและบรรจุภัณฑ์ เครื่องจักรสำหรับอุตสาหกรรมพลาสติก เครื่องฉีดพลาสติกนะครับ เครื่องจักรสำหรับอุตสาหกรรมสิ่งทอ เครื่องจักรงานก่อสร้าง เครื่องจักรอุตสาหกรรมยานยนต์ เช่น เครื่องประกอบชิ้นส่วนยานยนต์ที่ต้องการ คุณภาพมาก เครื่องจักรสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น เครื่องประกอบแผงวงจร ห้องทดสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องบัดกรีที่ใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และหากท่านต้องการนำเข้าจากสิงคโปร์มาไทยติดต่อเรามาได้นะครับผม เกลต้น Import Fanpage Line Official แอท สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ ครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เราจะทำคลิปดีๆมาให้ท่านต่อไปครับ ต้องการนำเข้าเครื่องจักรจากสิงคโปร์มาไทยคิดถึงเราครับผม สวัสดีครับ